สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Lungnoi ทุกท่านครับ วันนี้ลุงจะมาพูดคุยในประเด็นที่ว่าทำไมคำขอบางคนยังขึ้นรอพิจารณาอยู่ วันนี้วันที่สองกันยายนเข้าไปแล้วนะ เจ้าหน้าที่มีการแจ้งว่าจะสามารถตรวจสอบคำขอได้จนถึงวันที่หนึ่งกันยายน ถ้าคำขอขึ้นรอพิจารณาแบบนี้ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วใช่หรือไม่ เดี๋ยวลุงมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจแล้วกันในประเด็นนี้และอีกหนึ่งข่าวลือนะครับที่ลือกันมาในวันนี้แบบหนักหูมากนะครับ ก็คือมีแรงงานที่แคนาดานะครับ ได้เอารายชื่อญาติไปล็อกรายชื่อให้กับนายจ้างจำนวน สามสิบ คน ข่าวลือนี้จริงหรือไม่ เดี๋ยวลุงมีคำตอบให้นะครับว่าจริงหรือไม่จริง ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับมาถึงประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือประเด็นที่ว่าวันนี้วันที่สองกันยายนเข้าไปแล้วนะครับ ทำไมคำขอยังเป็นรอพิจารณาอยู่ ทั้งที่เจ้าหน้าที่ให้เช็คสถานะการสมัครได้จนถึงวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าอ่านโพสต์นี้ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่จะตรวจเอกสารให้เสร็จภายภายในวันที่หนึ่งกันยายนนั่นเองนะครับ ลุงคิดว่าเจ้าหน้าที่ตั้งใจแบบนั้นนะครับ ตั้งใจให้มันจบภายในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับแต่เอาเข้าจริงๆนะครับ ไม่สามารถจบได้นะครับ ถามว่าเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารล่าช้าหรือไม่นะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจไม่ล่าช้านะครับ แล้วก็ตรวจเยอะมาก ทุ่มเทเวลาให้กับกับพวกเราเต็มที่เลยนะครับ ทำงานเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ช่วงวันธรรมดาเนี่ยทำถึงสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน แล้วแต่เจ้าหน้าที่จะมีเวลาว่างตรวจให้นะครับ คุณเข้าไปเช็คคำขอของคุณได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ได้รับการอนุมัตินะ หรือว่าส่งกลับแก้ไขก็ตามนะครับ คุณไปดูเวลา มันจะเขียนเวลาไว้นะครับ ว่าเจ้าหน้าที่พิจารณาคำขอของคุณตอนกี่โมงนะครับ คุณไปดูได้เลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนไปเนี่ย คุณต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าเขาทำงานโดยไม่มี โอ ที อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ทำไมในเมื่อเจ้าหน้าที่ขยันแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรวจก็ค่อนข้างจะเยอะและเร็วด้วยนะครับทำไมไม่ทันวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ก็ต้องบอกว่าไอ้คำขอที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่นะ ร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ย ผิดไม่ครบนะครับ แนบเอกสารไม่ถูก ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยไม่อ่านประกาศ ต้องบอกตรงๆนะ ใครจะดราม่าลุงก็ช่างนะครับ คุณไม่อ่านประกาศเลยนะครับ คุณไปขอลิงก์กับเพื่อนเข้าไปก็ไปแนบตามระบบขึ้นเลยนะครับ ว่าเอกสารให้แนบอะไรบ้างนะครับ บางคนแนบถึง สิบสาม ข้อ แนบมันทุกข้อเลยนะครับ ทั้งที่ในประกาศบอกว่าแนบแค่ สี่ ไฟล์เท่านั้นเอง และบางไฟล์ให้แนบรวมกันด้วยนะครับ ไม่ได้ให้แยกเลย คุณไม่ได้อ่านไง ทำไม่ถูก พอทำไม่ถูกแบบนี้เจ้าหน้าที่ตีกลับอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมันล่าช้านะครับ คุณคิดง่ายๆนะคำขอ หนึ่งหมื่น เนี่ยถ้ามันผิดสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ เอ่อ เจ็ดพัน คำขอเลยนะแสดงว่า เจ็ดพัน คำขอเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องมาตรวจอีกรอบไง ถ้ามันคำขอเกือบ สองหมื่น ที่เราได้ยินมานะว่ามีคนยื่นเกือบ สองหมื่น แสดงว่าคำขอที่ผิดที่เจ้าหน้าที่ต้องตรวจซ้ำเนี่ย อาจจะเป็น หมื่นสี่พัน หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะที่ต้องตรวจซ้ำคำขอ สองหมื่น บวกไอ้ที่ตรวจซ้ำอีก หมื่นห้าพัน กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ต้องตรวจคำขอ สามหมื่นห้าพัน คำขอเยอะมากนะนั่นเป็นสาเหตุว่ามันล่าช้าเพราะเหตุผลพวกนี้แหละนะครับรอบหน้าก็เลยมีคนเสนอว่าถ้าทำไม่ถูกตัดสิทธิ์เลยครับมันจะได้ไม่เสียเวลาคนอื่นนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็คงพิจารณาในการรับสมัครครั้งต่อไปนะครับแต่ถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่มีการประกาศเลื่อนอะไรออกมานะทั้งที่น่าจะมีการเลื่อนนะครับว่าจะต้องมีการตรวจให้แล้วเสร็จภายในวันไหนนะครับ ให้ดูตรงนี้ละกันนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้ผู้ที่ต้องแก้ไขเอกสารนะครับสามารถส่งเอกสารกลับมาในระบบได้ถึงวันที่ห้ากันยายนนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าคุณได้รับคำขอให้แก้ไข คุณสามารถส่งคำขอได้ถึงวันที่ห้ากันยายน วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สองกันยายนนะครับ วันที่สาม สี่กันยายนยังเหลืออีกสองวันที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจเอกสารได้ถ้าติดตามในกลุ่มนะครับเจ้าหน้าที่แจ้งแล้วว่าเจ้าหน้าที่ตรวจของคนที่ยื่นคำขอยี่สิบสองสิงหาคมเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เหลือแค่วันเดียวก็คือคำขอที่ยื่นมายี่สิบสามสิงหาคมนะครับ คิดว่าสองวันนี้เขาตรวจเสร็จนะถ้าเขาตรวจเสร็จหมายความว่าไงถ้าเขา ส่งคำขอให้เราแก้ไขภายในวันที่สี่กันยายนนะครับเราก็จะมีเวลาหนึ่งวันในการส่งกลับแก้ไข ดังนั้นมันทันอยู่ เจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นจะต้องไปแก้ไขประกาศของเขานะครับ เพียงแต่ว่าเวลาแก้ไขของเราจะลดลงนั่นเองนะครับจากที่เรามีวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะเหลือแค่วันที่สี่กับวันที่ห้าเท่านั้นเองในการส่งกลับแก้ไข ทั้งนี้เขาไม่นับคนที่ส่งกลับแก้ไขแล้วขึ้นรอพิจารณาใหม่นะคนพวกนี้ก็คือเจ้าหน้าที่อาจจะตรวจวันที่หก เจ็ด แปด กันยายนได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบตรวจ เนื่องจากการตรวจรอบนี้เจ้าหน้าที่จะไม่ส่งกลับแก้ไขอีกแล้วนะครับถ้าคุณผิดก็คือตัดสิทธิ์เลยนะครับ เอาเป็นว่าในประเด็นที่หลายท่านกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะตัดสิทธิ์นะครับในการยื่นคำขอครั้งแรกเจ้าหน้าที่ไม่ตัดนะครับเจ้าหน้าที่จะตรวจจนถึงคำขอที่ยื่นมาในช่วงเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับรับรองว่าตรวจครบทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะมาถึงอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่วันนี้ลือกันมามากนะครับก็คือในประเด็นที่ว่า มีคนโพสต์แจ้งว่าได้ข่าวว่ามีคนที่ทำงานอยู่แคนาดาล็อกรายชื่อญาติๆให้กับนายจ้างไปแล้วสามสิบคนเราจะมีหวังไหมเนาะนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าอันนี้คือมโนไปเองนะครับไม่มีจริง คือ ลุงถามคำเดียวนะ ถ้านายจ้างแคนาดานะครับจะเอารายชื่อพวกนี้ไปทำงานนะ จะมาเปิดรับสมัครทำไมจะให้กรมเปิดรับสมัครเพื่ออะไร นะครับเขาสามารถทำได้เองอยู่แล้วนะครับนายจ้างสามารถไปขอวีซ่านะครับออกสัญญาจ้างให้ออกอ่าแล้วก็ไปซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ส่งให้ญาติพี่น้องคนกลุ่มนี้ไปเลย จะมาสมัครผ่านกรมทำไมนะครับ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วนายจ้างแคนาดาไม่ใช่นายจ้างไทยนะ พวกนี้นะครับเขาทำเพื่อบริษัทของเขา เขาจะเอาเส้นสายไปเพื่ออะไรมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับหยุดความคิดเรื่องพวกนี้ไปได้เลยและคนที่นะครับสงสัยว่าเจ้าหน้าที่มีนอกมีในนะครับคุณกลับไปคิดใหม่ได้เลยไม่มีทางนะครับ ลุงบอกได้เลยว่าเจ้าหน้าที่กรมการจัดหางานนะครับมีความโปร่งใสในการทำงานทุกคนทุกคนที่ถูกตัดสิทธิ์จะต้องมีเหตุผลกำกับไว้ในคำขอเลยนะครับว่าถูกตัดสิทธิ์เพราะอะไรเอกสารไม่ครบเอกสารไม่ถูกต้องนะครับเขาเขียนไว้ จะไม่มีเงียบๆนะครับไม่มีเหตุผลไม่มีทุกอย่างต้องมีเหตุผล ยกเว้นนะครับที่จะไม่มีเหตุผลก็คือคนที่เจ้าหน้าที่ตรวจแล้วถูกส่งกลับแก้ไขแล้วไม่ส่งกลับมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสถานะขึ้นรอแก้ไขอย่างนี้เขาตัดได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องชี้แจงเหตุผลเพราะเขาถือว่าเขาส่งให้คุณแก้ไขแล้วแล้วคุณไม่ส่งกลับมานะครับโอเคนะถือว่าชัดเจนนะครับว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีคุณไปใส่ใจเรื่องเอกสารของคุณดีกว่านะครับว่าถ้าคุณถูกตัดเนี่ยถูกตัดเพราะเรื่องเอกสารแน่นอนและถ้าถูกตัดเรื่องเอกสารเป็นเพราะคุณไม่อ่านประกาศให้ดีๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณถูกตัดรอบหน้าถ้าคุณอยากไปคุณไปอ่านประกาศให้ชัดเจนนะครับและสุดท้ายนะครับที่ลุงอยากจะเตือนนะ ลืมไปหรือเปล่านะครับว่าเขารับแค่ห้าสิบอัตรานะครับคนสมัครเกือบ สองหมื่น นะครับรับแค่ห้าสิบอัตราเองดังนั้นก็เผื่อเผื่อใจไว้ด้วยนะเอ่อรอบหน้าก็รอสมัครใหม่แล้วกันถ้าไม่ติดนะครับ หรือรอสมัครประเทศใหม่แล้วกันนะครับอย่างเช่นอิสราเอลนะครับเดี๋ยวต้นปีหน้าจะมีประกาศรับสมัครนะครับก็รอติดตามข่าวสารกันไว้ให้ดีๆแล้วกันลุงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้ไปทำงานที่ แคนาดาหรือว่าประเทศอื่นๆที่ทุกคนอยากจะไปทำเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับครอบครัวนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ